เรื่อง โซ่ตรวนผีแค้น สา หญิงกลางคนอายุประมาณเกือบ40 สามีอาชีพเป็นครูในต่างจังหวัดแห่งหนึ่งที่ภาคกลาง ในช่วงปิดเทอมใหญ่ พอสาว่างจากการสอน เธอก็กลับมาอยู่กับพ่อในช่วงวันหยุด เพราะตัวเองยังเป็นโสด ไม่มีสามีและลูกให้เป็นภาระอะไร ซึ่งก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่สาจะได้มีเวลากลับมาดูแลครอบครัวและพ่อแม่ เพราะปีนี้เกิดโรคระบาด จึงทำให้เธอไม่มีรายได้พิเศษจากการรับจ้างสอนนักเรียนในช่วงปิดเทอม แต่ก็นับว่าดีที่ยังมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัว บ้านพ่อกับแม่สาเป็นบ้านชั้นเดียวขนาดเล็ก พ่อยังค้าขายอยู่ ส่วนแม่ก็มาช่วยขายบ้าง บางวันก็ไม่มาบ้าง สำหรับตัวสาเอง เธอไม่อยากให้พ่อเปิดร้านสักเท่าไหร่ เพราะพ่อก็อายุมากแล้ว จึงทำให้หลายครั้งเกิดมีปากเสียงกันขึ้น สาจึงต้องยอมในความดื้อรั้นของพ่อ แต่ครั้งนี้พอเธอกลับมาเยี่ยมบ้าน มันก็มีเรื่องผิดแปลกจากทุกครั้ง ในตอนค่ำหลังปิดร้านขายของ พ่อก็จะกลับมานั่งดูทีวีกับแม่ ในระหว่างที่เธอนั่งดูทีวีอยู่ด้วย เธอก็รู้สึกเหมือนจะเคลิ้มหลับ แต่พอเธอจะหลับ เธอก็ได้ยินเสียงดังครืด แถมมีเสียงดังกรุ้งกริ้งตามมา คล้ายๆกับเสียงคนลากของ สาจึงหันกลับไปมองพ่อ ก็เห็นว่าพ่อหลับสนิท เธอจึงคิดว่า หรืออาจจะเป็นเสียงที่พ่อขยับตัว เหล็กที่รองเตียง เลยมีเสียงก็ได้ แต่คิดอีกที มันเหมือนเสียงโซ่จักรยานมากกว่า เธอจึงลุกและเดินออกไปดูหน้าบ้าน แต่ก็ไม่เห็นอะไร สักพัก เธอก็ได้ยินเสียงพ่อร้อง เหมือนกับว่าพ่อละเมอ เธอจึงรีบวิ่งมาดู แล้วก็เห็นว่าพ่อน่าจะละเมอ เธอจึงนั่งอยู่เป็นเพื่อนพ่อ จนพ่อหลับสนิท ในใจของสา คิดแต่ว่าพ่อปลงไม่ตกสักทีเกี่ยวกับเรื่องร้านขายของ เพราะครอบครัวเธอมีสมบัติมากพอที่จะเลี้ยงพ่อกับแม่ได้แล้ว แถมเธอก็ยังส่งเงินเดือนให้ทุกเดือนไม่ขาดสาย และออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้พ่อและแม่ แต่พ่อก็ดูเหมือนยังไม่พอใจ ยังอยากขายของเพิ่มอีก พ่อจึงทำงานหนักมาก จนกลายเป็นโรคเครียด เพราะทุกครั้งที่สากลับบ้านมา ก็จะต้องได้ยินพ่อบ่นว่าขายของไม่ค่อยได้ ขายไม่ดี ทั้งๆที่บางวันก็ได้กำไรเป็นพันแล้ว ผิดกันกับแม่ แม่เป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไร ดูทีวีจบก็เข้านอน ส่วนพ่อของสาเอง คืนนั้นก่อนที่แกจะนอน พ่อก็ครุ่นคิดกังวล เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดี ที่มีโรคระบาดมาหลายเดือนแล้ว อีกทั้งปีนี้ โรคความดันและเบาหวานก็ขึ้นตาแกจนบวมเป่ง แต่แกก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ทั้งๆที่แกมีเงินเก็บ มีบ้าน มีเงินเดือน แต่แกก็ไม่อยากเสียเวลาไปโรงพยาบาล เพราะไม่อยากปิดร้านขายของ ลูกๆหลานๆจึงได้แต่ปลง สาเองก็เป็นลูกคนสุดท้อง เธอจึงตัดสินใจว่า ในช่วงวันหยุดยาว เธอจะลองเข้าวัดไปถือศีล เผื่ออาการป่วยของพ่อจะดีขึ้น แต่เธอก็ทำได้แต่คิด และก็ยังไม่มีเวลาที่จะได้ไปวัดสักที มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากที่สาอาบน้ำเสร็จ คืนนั้นเป็นคืนวันโกนเดือนมืด หมาจึงหอนกันเป็นพิเศษ สาเองก็รู้สึกขนลุกแบบประหลาด เพราะในระหว่างที่เธออาบน้ำอยู่ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เธอก็ไม่อยากจะใส่ใจ หลังจากอาบน้ำเสร็จ เธอก็แต่งตัวและออกจากห้องน้ำเพื่อเข้าครัวไปอุ่นกับข้าวให้พ่อ พ่อก็เตรียมผ้าเช็ดตัวมาอาบน้ำต่อ ในระหว่างที่สาเตรียมข้าวให้พ่อ เธอก็นึกได้ว่าลืมถอดสร้อยพระไว้ในห้องน้ำ เธอจึงรอให้พ่อออกมาจากห้องน้ำก่อน ก็เลยสวนเข้าไป ในระหว่างที่กำลังเดินสวนพ่อกลับไปนั้น สารู้สึกว่ามีลมเย็นวูบ และมีกลิ่นน้ำอบลอยมาเตะจมูกเธอ แถมหางตาของสาเหลือบไปเห็นพ่อที่เดินสวนออกมา โดยมีร่างของผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินตามหลังมาด้วย สามองเห็นชัดเลยว่าผู้หญิงคนนั้นห่มสบายทับเสื้อตัวในแขนยาว นุ่งโจงกระเบน และเดินตามติดหลังพ่อออกมา พอเธอเห็นแบบนั้น เธอก็ต้องสะดุ้ง และรีบหลบตากลับ หลังจากนั้นสาก็เห็นแค่ว่าพ่อเดินเข้าบ้าน และไปกินข้าวที่เธอตั้งไว้ให้ สาจึงเก็บความสงสัยนี้ไว้คนเดียว โดยไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง จากนั้นเธอก็กลับไปนั่งกินข้าวกับพ่อ พอกินข้าวด้วยกันเสร็จ สาก็นั่งดูทีวีต่อ ส่วนพ่อก็ไปนั่งที่เปลเก้าอี้ และอยู่ดีๆ สาก็รู้สึกว่าเหมือนง่วงมาก เธอจึงงีบหลับไป แต่พอหลับไปไม่นาน เธอก็ได้ยินเสียงหมาหอนรับมาแต่ไกล เพราะวันนั้นหมาหอนดังมาก เธอจึงตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าคืนนี้อากาศเย็นมาก เธอจึงลุกไปหยิบผ้าห่ม เพื่อจะมาห่มตอนนอนเล่นที่โซฟา จังหวะที่เธอลุกออกไป เธอมองเห็นร่างร่างหนึ่งคลานผ่านตัวเองไปอย่างรวดเร็ว เงานั้นเป็นเหมือนร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งท่อนบนเปลือยเปล่า ไม่ได้สวมเสื้อ ส่วนท่อนล่าง เขาใส่กางเกง เหมือนกับกางเกงแพร ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงรีบหันกลับไปมองพ่อ ตอนนั้นเอง สายตาของสาจึงได้ปะทะกับผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทย คนที่เธอเห็นว่าเดินตามพ่อออกมาจากห้องน้ำ ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นกำลังคลานอยู่ และเอาร่างของตัวเองไถกับพื้นดังคลืดคลืด ที่ข้อเท้าของเธอมีน้ำเลือด น้ำหนอง ไหลซึมออกมาเยอะมาก และในตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คลานเข้ามาใกล้พ่อแล้ว ทั้งๆที่เธอยืนอยู่ไม่ห่างจากพ่อเท่าไหร่ แต่เธอก็ไม่สามารถเดินไปหาพ่อได้ ตอนนั้นร่างของสาเริ่มชา จนกระดิกตัวไม่ได้เลย เธอได้แต่ยืนมองดูผู้หญิงคนนั้น ที่ตอนนี้คลานมาถึงตัวพ่อแล้ว พอไปถึงผู้หญิงคนนั้นก็นั่งพับเพียบอยู่ใกล้พ่อ จึงทำให้สาเห็นชัดว่า ที่ขาของเธออีกข้างหนึ่ง มีโซ่ลูกตุ้ม คล้องไว้อยู่เหมือนกับว่าเธอเป็นนักโทษ แต่ไม่นานนัก เธอก็เห็นอีกว่า ขาของพ่อก็มีโซ่ตรวนนั้น และโซ่ตรวนก็กำลังบีบรัดขาของพ่ออยู่ เพราะทุกครั้งที่โซ่ขยับ พ่อก็จะร้องโอดโอยออกมา และพอมันคลาย ผู้หญิงชุดไทยคนนั้นก็จะจ้องไปที่ขาพ่อ แล้วทำให้โซ่รัดพ่ออีก มันจึงทำให้พ่อที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สาถึงนึกได้ว่าที่พ่อร้องตอนกลางคืน มันไม่ใช่การละเมอ แต่มันคือการปวดขาอย่างไม่มีสาเหตุนี่เอง ตอนนั้นสาอยากจะวิ่งเข้าไปช่วยพ่อ แต่ร่างกายของเธอเหมือนโดนสะกดด้วยมนต์ขลัง จึงทำให้เธอขยับตัวไปไหนไม่ได้ บางครั้งผู้หญิงคนนั้นก็ดึงโซ่ที่ขาพ่อเหมือนจะลากพ่อไปไหนสักที่ จึงทำให้พ่อยื่นขาไปข้างหน้า คล้ายกับคนขยับขาไปมา ทุกครั้งที่พ่อร้องโอดโอย ผู้หญิงคนนั้นก็จะยิ้มเหมือนกับสาแก่ใจ ตอนนั้นสาเห็นว่าขาของพ่อเริ่มมีแผลเน่าผุพอง และมีหนอนชัยออกมา ทั้งน้ำเลือด น้ำหนอง ก็ไหลเยิ้มลงมาที่พื้นเต็มไปหมด เหมือนกับขาของผู้หญิงใส่ชุดไทยคนนั้น สักพักผู้หญิงใส่ชุดไทยก็หันกลับมามองหน้าสา ทำให้สามองเห็นเต็มๆตาว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นหญิงสาวโบราณ ที่ไว้ผมยาว แต่ผมด้านหน้าตั้งกระบังแสกกลาง หน้าของเธอซีดเซียว ปากดำ ขอบตาคล้ำ เธอยิ้มออกมา และมองมาที่สาแบบสะใจ พร้อมกับหัวเราะออกมาด้วย เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้น ดังก้องอยู่ในหูของสา เธอจ้องผู้หญิงชุดไทยคนนั้นได้สักพัก และพยายามจะตั้งสติ เพื่อที่จะขยับตัวไปช่วยพ่อ แต่ร่างกายของสาก็หนักมาก เหมือนมีก้อนหิน หรืออะไรที่หนักมากมาทับตัวเธอไว้ สาจึงพยายามตั้งลมหายใจ และแผ่เมตตาให้กับผู้หญิงคนนั้น และเหมือนกับว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยจะรู้ตัว เธอจึงหันมาบอกกับสาว่า กูไม่รับบุญจากพวกมึง จึงทำให้สากลัวจนตัวสั่น ทั้งๆที่ปกติเธอเป็นคนไม่กลัวผี แต่พอมาเจอของจริงแบบนี้ มันก็ทำให้สาตกใจมาก สักพักเธอก็รู้สึกว่าเธอปวดที่ไหล่มาก เธอจึงเงยหน้าขึ้นไปมอง และก็มีขาของใครบางคน ห้อยลงมาที่ตัวเธอ เธอจึงเงยหน้าขึ้นไปดู จึงเห็นว่ามีร่างของคนคนหนึ่ง นั่งคร่อมบ่าของเธอเอาไว้ ขาที่ห้อยมานั้นเป็นเงาดำๆ จึงทำให้เธอรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเธอคิดว่าเธอปวดเมื่อย เพราะการทำงานหนัก หรือออฟฟิศซินโดรม แท้จริงแล้วมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเธอนี่เอง ร่างที่อยู่บนบ่าเธอนั้นกำลังสวดอะไรสักอย่างคล้ายกับภาษามนต์ดำ ไม่นานนัก เธอก็รู้สึกสลึมสลือ ในที่สุด เธอก็นึกได้ว่า เธอสวมสร้อยพระอยู่ เธอจึงเอามือกำสร้อยพระที่อยู่ในคอ และหยิบมันออกมา เธอก็เห็นว่าเหมือนมีแสงสว่างสว่างออกมาจากสร้อยคอ จนทำให้ผู้หญิงใส่ชุดไทยคนนั้นกรีดร้องออกมา ไม่นานนัก ทุกอย่างก็เงียบลง เสียงหมาที่เห่าหอนอยู่ก็หยุด พ่อเองก็ตื่นขึ้นมา และบอกว่าปวดฉี่จะไปเข้าห้องน้ำ แถมแกยังลุกขึ้นเดินอย่างกระฉับกระเฉง แผลเละน้ำเลือดน้ำหนองที่สามองเห็น ก็หายไปแล้ว พอเข้าห้องน้ำเสร็จ พ่อก็บอกสาว่าจะไปนอนแล้วนะ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอมองเห็นพ่อเดินไปห้องนอน เหมือนคนเดินปกติ สามองพ่อจนพ่อเดินลับเข้าห้องนอนไป พอแน่ใจว่าพ่อเข้าบ้านไปนอนแล้ว สาก็ขึ้นไปเอาสายสิญจน์ที่เคยได้มาจากวัดมาคล้องรอบบ้าน และหยิบสร้อยคอหลวงพ่อที่อยู่ในคอขึ้นมาพนมมือ สาไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่า แต่ก็ดีกว่าเธอไม่ทำอะไรเลย และคืนนั้นเธอก็หลับไปด้วยความเพลีย พอวันรุ่งขึ้น สาจึงรีบไปวัดตามที่เธอตั้งใจมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปสักที วันนั้นเธอไปหาผู้ทรงศีลคนหนึ่ง ให้ช่วยทำนายเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนได้รู้ว่าผู้หญิงใส่ชุดไทยคนนั้น เป็นเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติ ที่เคยสาปแช่งพ่อและสาเอาไว้ ซึ่งเธอก็ไม่ยอมรับส่วนบุญ และรับการขออโหสิกรรมจากสาและพ่อ จนกว่าจะเห็นพ่อของเธอตายอย่างทรมาน เพราะในชาติก่อน พ่อของสาเคยเป็นคนคุมนักโทษ และหญิงชายสองคนนั้นเป็นสามีภรรยากัน ซึ่งทั้งคู่เป็นนักโทษที่พ่อคุมตัว และถูกปล่อยทิ้งให้ตายในคุกอย่างน่าเวทนา เมื่อสาได้รู้แบบนั้น จึงทำให้เธอสงสารคนทั้งคู่มาก หลังจากวันนั้น สาจึงพยายามทำบุญ และแผ่เมตตาไปให้สองคนนั้น เพื่อจะมีสักวันที่พวกเขายอมรับการอโหสิกรรม และอภัยให้พ่อของเธอ เพื่อที่จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกันในชาตินี้